วันนี้จะมาสอนการ ทำทาโร่ถักเปียนะคะ อันนี้ง่ายๆเลย อันนี้เป็นอันที่เราซื้อมาตั้งนานแล้วของเมื่อวาน
เอาโชว์ให้ดูหน่อยสิ
นี่ไง
โชว์ให้ดูหน่อย
โอเค บีไอ้วิงวิงวิงช่วยทำหน่อยช่วยจับจับหน่อย ทีนี้นะคะเราหาไป สามอันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค อันนี้ช่วยจับตรงนี้หน่อย ตรงนี้
คุณบิงนะคะ
นี่ค่ะ ถักเลยนะคะ ถ้าใครถักเป็นก็ถักไปเลยค่ะ เหมือนถักผม แต่ว่า ง่ายๆมากเลยค่ะ ถักไปอย่างเงี้ยนะคะ เอาไว้กินเล่นได้ด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักใกล้หมดแล้ว โอเค ถ้าเราถักเท่าไหนก็กินเท่านั้นนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่อยากกินเท่าไหน ถ้าอยากกินห้าเส้นก็ถักไปเลยห้าเส้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะทาโร่ เราจะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ขอจบรายการ
โชว์กินด้วย กินด้วย กินด้วย
อร่อยไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้างั้นขอจบค่ะ การผม